นี่ไม่ใช่การรีวิวมือถือ นี่ไม่ใช่การรีวิวคอมพิวเตอร์ นี่ไม่ใช่การรีวิวอื่นๆใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นการรีวิวงานกล้องครับ การประชันงานกล้องของ สอง สมาร์ทโฟนเรทราคาหมื่นกลางๆ ระหว่าง Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี และ Vivo วี สามสิบ ห้าจี สอง รุ่นนี้รุ่นไหนจะน่าสนใจแค่ไหน เรามาชกกันครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมกันชุมพนุชที่ช่อง Chomgundam Channel ครับ วันนี้เราจะมารีวิวเปรียบเทียบงานกล้องของ สอง สมาร์ทโฟนเรทราคาหมื่นกลางๆ หรือรุ่น mid range นะฮะที่น่าสนใจจากแบรนด์ Oppo และ Vivo นะครับ ซึ่งก็เปิดตัวมาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันด้วยครับ นั่นก็คือ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี แล้วก็ Vivo วี สามสิบ ห้าจี นะครับ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี เนี่ยเขาวางขายไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยทีเดียวกับการที่อัปเกรดงานกล้องได้น่าสนใจ ในขณะที่ Vivo เพิ่งจะเปิดตัวไปสดๆ ร้อนๆ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะฮะ กับ Vivo วี สามสิบ ห้าจี ซึ่งก็มาพร้อมกับ Vivo วี สามสิบ Pro ห้าจี อันเนี้ยมันจะเป็นเรทราคาในส่วนที่เป็นช่วง สองหมื่น up ขึ้นไป แต่ตัวนี้ครับ หมื่นห้าพัน มีทอนกับการดวลกล้องกันที่มีความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลในเลนส์หลัก กับเลนส์อย่างอื่นที่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรให้เราได้มาเล่าได้มาคุยได้มาแคะได้มาแกะได้มาเจาะลึกกันนะครับ บางช่องเนี่ยเขาทำรีวิวมือถือเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นมากมาย
Okay.
แต่เรื่องเปรียบเทียบกล้องเราไม่เคยทำมาก่อน เราจะเป็นที่แรกครับที่เราจะมาเปรียบเทียบงานกล้องกันนะครับว่าระหว่าง Oppo ผู้ที่มีเลนส์ telephoto อยู่ในตัวกับ Vivo ที่เขาไม่เน้นเลนส์ telephoto แต่เขาเน้นในเรื่องของงานกล้องระดับเกินเทพ สอง รุ่นนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ หรือรุ่นไหนจะโดนใจเรามากที่สุด เราจะไปเปรียบเทียบกันในแต่ละหัวข้อกันเลยครับ ก่อนอื่นเราไปส่องสเปคกล้องจุดเด่นทั้งสองรุ่นกันนะครับว่ามีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้าง เริ่มที่ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี กันก่อนเลยนะครับ มาด้วยกันถึง สาม เลนส์ เลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony Lytia แอล วาย ที หกร้อย ตัวใหม่ล่าสุดที่มีขนาดรูรับแสงที่ f-stop หนึ่งจุดแปด และขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสามสาม นิ้ว มาพร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส ในตัว เลนส์ตัวที่สองครับ เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f-stop สองจุดสอง ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสามห้า ที่มีมุมรับภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยสิบสอง องศา และเลนส์ตัวสุดท้ายครับ เลนส์ Portrait ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงที่ f-stop สองจุดศูนย์ ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ จี บี ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์เก้า ที่มีระยะทางยาวโฟกัสถึง สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ข้อดีก็คือมันสามารถซูมได้ สอง เท่าไว้สำหรับถ่ายบุคคลได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเพิ่มมิติการถ่ายบุคคลให้ดูดีขึ้นมากกว่าถ่ายแค่ หนึ่งเอ็กซ์ เท่านั้น ในขณะที่ Vivo วี สามสิบ ห้าจี มีจุดเด่นอยู่ที่กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลถึง สาม ตัวด้วยกันครับ โดยเลนส์หลักให้มาแค่ สอง เลนส์นั่นเองนั่นก็คือเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของ OmniVision โอ วี ห้าสิบ อี ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวใหม่เช่นกันเลยนะ ค่ารูรับแสงที่ f-stop หนึ่งจุดแปดแปด มาพร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส ในตัว และเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกันครับ ใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung ISOCELL เจ เอ็น หนึ่ง ค่ารูรับแสงที่ f-stop สองจุดศูนย์ มาพร้อมกับมุมรับภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา ส่วนกล้องหน้าให้มามีความแตกต่างกันครับ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้า จี กล้องหน้าให้มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของ OmniVision โอ วี สามสิบสอง ซี ที่เพิ่มมิติมุมรับภาพให้เก็บภาพได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในขณะที่ vivo วี สามสิบ ห้า จี มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ที่มีจุดเด่นนั่นก็คือ Eye Auto Focus ค่ารูรับแสงที่ f-stop สองจุดศูนย์ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกับทาง Samsung ด้วยนะครับ ซึ่งข้อดีคือคุณสามารถปรับตัวของ Eye Auto Focus เลือกได้ว่าอยากจะวางไว้จุดไหน และยังสามารถปรับระยะการถ่ายเซลฟี่ได้สูงถึง สอง เอ็กซ์ เลยทีเดียว เรามาเปรียบเทียบอันแรกกันเลยที่เลนส์หลักกันก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปว่าฝั่งมุมแดง Oppo Reno สิบเอ็ด ห้า จี มีจุดเด่นอยู่ที่เซ็นเซอร์ตัวใหม่ Sony Lytia แอล วาย ที หกร้อย นะครับ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์รหัสใหม่ล่าสุดที่เอามาใส่ใน Oppo เป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยเอามาใส่แล้วนะฮะ แต่เป็นรหัสที่สูงมาหน่อยก็คือ แอล วาย ที เก้าร้อย ใน Oppo Find เอ็น สาม และทำออกมาดีมาก ตัวนี้ก็ทำออกมาดีเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่า ซูม หนึ่ง เอ็กซ์ อะเก็บภาพออกมาได้ดูดีมากเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญที่สุดเนี่ย เราสามารถซูมถ่ายภาพได้สูงถึง ยี่สิบ เท่าด้วย ถ้าเป็นรุ่นอื่นแบรนด์อื่นเนี่ย เราจะได้แค่ประมาณ สิบ เท่าเท่านั้น แต่อันนี้คือ ยี่สิบ เท่าที่เป็นของแท้ของจริงด้วยนะครับ คุณภาพที่ถ่ายออกมา ซูมมากแค่ไหนก็ไม่หวั่นเลยทีเดียวนะครับรวมถึงการเก็บสภาพแสงนั้นถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ขนาดเราถ่ายอยู่ในห้างนะ แม้จะเป็นการลองจับเล่นเท่านั้นเนี่ย ให้ความรู้สึกได้เลยว่าถ้าเราซื้อมาใช้จริงเนี่ย แล้วเรามาถ่ายในสภาพอากาศที่เป็นแบบช่วงอากาศร้อน ช่วงหน้าร้อน หรือแม้กระทั่งช่วงตอนค่ำๆที่ แม้จะมีเมฆบังอยู่นิดๆหน่อยๆ แต่แน่นอนว่าคุณภาพที่ถ่ายออกมาถือว่าทำได้ดีเลย เพราะว่าอย่าลืมนะครับ ตัวนี้เขามีปรับค่าตัว อี วี เพื่อช่วยในการเพิ่มความละเอียดในการถ่ายในที่แสงน้อย ก็คือพูดง่ายๆว่าแสงเราจะน้อยแค่ไหน เมื่อกดปุ่มนี้ปุ๊บคุณสามารถเก็บภาพในส่วนที่เรียกได้ว่า ขุดแสงน้อยให้มากขึ้นกว่าเดิม นี่คือข้อดีเลยนะครับ ในขณะที่ vivo วี สามสิบ ห้า จี การเปลี่ยนมาใช้เซ็นเซอร์กล้องของ OmniVision ถามว่าดีไหมสำหรับผม ผมว่า ดีแต่ไม่สุด ที่บอกว่าดีแต่ไม่สุดก็คือ คุณภาพของกล้องเนี่ย ถ้าเทียบกับ gen ก่อนๆไม่ว่าจะเป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก วี หรือ Samsung ISOCELL เจ เอ็น หนึ่ง เนี่ยผมว่า สองอันนั้นทำไว้ดี แต่ของ OmniVision ในความรู้สึกผมเนี่ยก็เหมือนกับตัว Reno สิบ ห้า จี ปีที่แล้วที่เป็น หกสิบสี่ ล้าน อันนั้นแน่นอนว่า skin tone ภาพมันค่อนข้างออกไปทาง สีอมม่วงนิดๆแต่อันนี้คือ skin tone ที่ให้ความรู้สึกผมนะดูขาวเกินไป ดูขาวจนเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันคืองานกล้องที่แท้จริงหรือเปล่า เพราะว่า รหัสเลขนี้ โอ วี ห้าสิบ อี ควรจะเป็นเซนเซอร์ telephoto มากกว่าที่จะเป็นเลนส์หลักซะด้วยซ้ำและในความรู้สึกผมผมว่าถ้ามาใช้เซนเซอร์ที่เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ไม่ว่าจะเป็นรหัสเก่าหรือรหัสใหม่ที่มัน อยู่ในเกณฑ์ที่ถ่ายภาพออกมาดีผมว่าดูจะน่าสนใจมากกว่านี้อย่างแน่นอน อันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมนะ เพราะว่าบางคนอาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่ว่าในความรู้สึกของเลนส์หลักตรงนี้ผมว่า Oppo Reno สิบเอ็ด ห้า จี ทำได้ดีกว่าในระดับที่เรารู้สึกว่าน่าพอใจ ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะใส่กันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ แต่ถ้าเทียบกับเรื่องของภาพในส่วนของเลนส์หลักเนี่ย Oppo ดูจะทำได้ดีกว่าครับ มาต่อกันที่เลนส์ Ultra Wide อันนี้แหละครับ คือจุดแตกต่างเลย Oppo ใส่มา แปด ล้านพิกเซลเหมือนเดิมอีกแล้วครับ ไม่หนีไปไหนเลยนะฮะ แบรนด์อื่นเนี่ยเขาไป สิบสอง สิบสาม ล้าน ห้าสิบ ล้านแล้ว แต่คุณพี่ยังอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แต่ว่าความเป็น แปด ล้านพิกเซลเราเข้าใจได้ว่า ด้วยคุณภาพของเซ็นเซอร์แหละ ใช้ แปด ล้านมาหลายปีดีดับ แต่ว่ามันยังไม่ได้แบบ up level ไปถึงไหนเลย ก็เลยหวังแต่ว่าใน gen ต่อไปของ Oppo Reno สิบสอง ที่เราจะเปิดตัวในช่วงกลางปีเนี่ย คิดว่าน่าจะได้ความละเอียดของ Lens Ultra Wide ที่เพิ่มมากขึ้นกว่านี้ แล้วถ้าได้ Auto Focus มาด้วยผมว่ามีความเจ๋งมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ ในขณะที่ vivo วี สามสิบ ห้า จี กับการอัปเกรดมาใช้กล้อง ห้าสิบ ล้านตัวใหม่ แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์คนดีคนเดิมใน vivo วี ยี่สิบเก้า ห้า จี อย่าง Samsung ISOCELL เจ เอ็น หนึ่ง เนี่ยผมว่า คิดถูกแล้วล่ะที่เปลี่ยนครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรารู้สึกว่าทำให้งานคุณภาพของงานกล้องเนี่ย ยกระดับขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งเทียบชั้นรุ่นเรือธงหรือแม้กระทั่ง ซีรีส์ที่เรียกได้ว่า ปีที่แล้วอย่าง วี ยี่สิบเก้า เนี่ย วี สามสิบ ทำได้ดีกว่า แต่ถ้าเป็น X Series สู้ได้กับ X หนึ่งร้อย Series ห้า จี แบบไม่ต้องสงสัยเลย เพราะว่า ยกงานกล้องจากรุ่นพี่มาใส่ในรุ่นกลางแล้วทำออกมาดีเกินเบอร์มาก ดีจนเราตกใจเลยนะครับว่า เฮ้ย vivo อัปเกรดออกมาแล้วดีขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งอันนี้ผมขอชมมากนะครับ ไม่ใช่การสั่นดี ถ้าเรียกว่าการมี auto focus ใส่เข้ามาด้วยถือว่าทำได้ดีด้วยนะครับ มันจะช่วยเพิ่มการถ่ายมุมกว้างให้นิ่งยิ่งขึ้น แล้วคุณภาพที่ถ่ายออกมานั้น จะแสงน้อยหรือแสงมาก ดีสุดๆเลยทีเดียว สมแล้วล่ะครับว่าที่ vivo ให้ ที่สุดของแท้ระดับ High End มาแล้วทำออกมาเอาพูดง่ายๆว่ามีแค่สองเลนส์ผมว่าจบแล้วครับ มาถึงเลนส์ telephoto กันบ้างนะครับ ไฮไลท์หมัดเด็ดก็คือ Oppo ใส่มาให้ใน Oppo Reno สิบเอ็ด ห้า จี ที่เป็น สามสิบสอง ล้านพิกเซลที่เป็นเลนส์ telephoto แท้ๆ ไม่ใช่ไม่ได้ใส่มาแล้วเอามาหมกอยู่ในเลนส์หลักนะครับ ซึ่งข้อดีของการมีเลนส์นี้ก็คือการทำงานระหว่างฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์นั้นจะช่วยประมวลผลภาพในการถ่ายตัวบุคคลดูดีมากขึ้น จากเดิมที่ถ่ายแค่ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็พอมาเป็น สอง เอ็กซ์ ปุ๊บแน่นอนครับว่าคุณภาพที่ถ่ายออกมา เราได้กล้องระดับ ดี เอส แอล อาร์ ที่ถือได้ว่า ราคาหลักแสนแต่มาใส่ในราคาหมื่นกลางๆนี่ถือว่าโคตรจะดีเลยทีเดียวนะครับ เจนที่แล้วทำไว้ดีครับ เจนนี้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกเท่าตัว เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของงานฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ดีขึ้น และ สอง ก็คือโหมดต่างๆ ฟิลเตอร์ต่างๆ ยังให้มาเหมือนเดิม โดยเฉพาะ เอ ไอ Color Portrait กับ Bokeh Portrait ไม่หายไปไหนครับ เพราะว่า Oppo ยังให้มาเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือเราถ่ายทั้ง หนึ่ง เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ ได้ตัดขอบชนิดที่ว่าดูดีมากเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเบลอฉากหลังมากน้อยแค่ไหน แต่การตัดขอบนั้นถือว่าทำออกมาดีมากเลยทีเดียว และข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ แม้จะซูม สอง เอ็กซ์ แต่ว่าคุณภาพที่ถ่ายออกมานั้นถือได้ว่าได้ระยะชัดเบลอฉากหลังแบบมีมิติมากขึ้นอีกเท่าตัว นี่แหละคือข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ ฟิลเตอร์อื่นก็ใส่มาให้เพียบเช็คเช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่าเลนส์ Telephoto เที่ยวนี้ของ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี นั้นดูน่าใช้กว่าตัว Oppo Reno สิบ ห้าจี อยู่มากเลยทีเดียว ที่สำคัญข้อดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถปรับค่า f-stop ในการเบลอฉากหลังอีกด้วยนะครับ จากเดิมไม่สามารถปรับได้แต่คราวนี้ปรับได้แล้ว แต่ปรับได้ชนิดที่ว่าเลือกได้ตามใจชอบตั้งแต่ f-stop ศูนย์จุดเก้าห้า ถึง เอฟ สิบหก และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ Oppo แนะนำมาว่าการเบลอฉากหลังที่ดีนั้นต้องอยู่ในระดับ f-stop หนึ่งจุดสี่ ถึง f-stop สี่จุดห้า ซึ่งจะช่วยให้การถ่ายตัวบุคคลนั้นดูมีมิติมากขึ้นและดูสมบูรณ์แบบที่สุด อันนี้ผมชอบมากที่ Oppo บอกทริคดีๆในการแนะนำถ่าย Portrait ในรุ่นนี้ถือได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ส่วน vivo วี สามสิบ ห้าจี แม้จะมีโหมด Portrait มาก็จริงแต่ว่าเขามีทีเด็ดครับ ไฟ Aura Light Portrait ไม่หนีไปไหนครับ แต่ว่าอัปเกรดเวอร์ชันใหม่เป็น สามจุดศูนย์ แล้วก็เปลี่ยนดีไซน์ของ Aura Light Portrait จากไฟดาราวงกลมมาเป็นไฟดาราแบบทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งคือมันจะทำให้เราสามารถเพิ่มระยะในการถ่ายแล้วก็การเก็บแสงของเจ้าไฟ Aura Light Portrait ได้ดีขึ้นกว่าเดิม ที่บอกว่าเพิ่มยังไงคำตอบก็คือการถ่าย Portrait เนี่ยเราสามารถเลือกระยะได้นะครับว่าจะถ่ายแบบไหนระหว่าง หนึ่ง เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ โดยระหว่างนั้นคุณสามารถเปิดไฟเจ้า Aura Light Portrait ได้นะครับในการถ่ายว่าเราอยากได้ไฟแบบไหน อยากได้ไฟโทนอุ่นก็ปรับได้ อยากได้ไฟโทนเย็นก็ปรับได้เช่นกัน หรือถ้าเราเจาะเข้าใกล้ตัวแสงไฟเนี่ยมันจะลดหรี่ลงมาเพื่อให้เราสามารถถ่ายได้ใกล้ชัดขึ้นแบบไม่แสบตาด้วย อันนี้ถือว่าข้อดีอย่างหนึ่งเลยทีเดียว ฟิลเตอร์ต่างๆให้มาครบหมดเลยแม้กระทั่งการใช้คู่กับ Aura Light Portrait ก็ให้มาเช่นกัน แต่แอบน่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าทุกอย่างให้มาดีหมดครับ ยกเว้นแต่ว่าฟิลเตอร์ดูดสีฉากหลังเนี่ยหายไปไหน <laughs> จำได้ว่า gen ก่อนๆของ vivo V Series เนี่ยใส่มันดีดีเลยทีเดียวนะฮะ แต่พอมาเป็น gen นี้ในความรู้สึกผมผมว่าไม่น่าหายไปเลยนะ ควรจะเอามาใส่มา แต่มารู้อีกที อ๋อ ไปลงทุนกับเจ้า Aura Light Portrait ซะเยอะก็เลยตัดออกไป แต่ถ้าถามว่าฟิลเตอร์ฉากหลังอันไหนน่าเล่นมากที่สุดคำตอบคือดีทั้งคู่เลยทีเดียว แต่ถ้าวัดจากเรื่องของการตัดขอบอะไรต่างๆ ผมว่า Oppo ครับทำได้ดีกว่า Oppo ทำได้ดีกว่าในหลายอย่าง และอีกอย่างคือการมีเลนส์ Telephoto ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ในขณะที่ vivo แม้จะไม่ได้ใส่มาตัวที่ใส่มาอยู่ในรุ่น Pro ก็เถอะ แต่ว่ามันก็สามารถทำออกมาได้ดีอย่างน่าพอใจครับ ส่วนเรื่องงานวิดีโอต้องเรียกได้ว่าทำได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี ถ่ายได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง ซึ่งความพิเศษก็คือตัวที่เป็นกล้องหน้าเนี่ยถ่ายโหมด Portrait ได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมแบบไม่สูญเสียความละเอียดคือไม่ต้อง drop ลงมาเหมือนกับ gen ก่อนเลย ซึ่งอันนี้ผมชอบมาก แต่ในขณะที่กล้องหลังสามารถถ่ายได้ครบทุกระยะทุกเลนส์ถ้าเป็นแบบ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม หรือถ้าอยากได้ภาพที่ลื่นไหลก็ไปที่ หกสิบ เฟรมแบบ Full เอช ดี ได้เช่นกัน แต่เอาเป็นว่าเมื่อคุณจะใช้ สามสิบ หกสิบ แบบ Full เอช ดี หรือ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม ไม่ว่าจะกล้องหน้าหรือกล้องหลัง วิดีโอที่ถ่ายออกมาถือว่าทำได้ดีตามสไตล์ของ Oppo เลยทีเดียว และถือว่าถ้างานวิดีโอนั้น ใครชอบความแบบเรียวๆของแท้จบที่ Oppo ครับ เพราะว่าถ่ายออกมาอัพลงโซเชียลคือดีงามพระรามแปดเลยครับพระรามเจ็ดซะด้วยซ้ำนะฮะ <laughs> ส่วน vivo วี สามสิบ ห้าจี อย่างที่บอกไปมี Eye Auto Focus ด้วยในกล้องหน้าและกล้องหลังได้กันสั่น โอ เอส ในตัวมันจะทำให้งานวิดีโอของรุ่นนี้ทำออกมาดีมากเลยทีเดียว แต่ก็อย่างที่บอกไปครับ ทั้งกล้องหน้าของกล้องหลังรุ่นนี้ได้ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per second เหมือนกัน เราก็อยากเชียร์ให้เป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมในกล้องหลังมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเรา โฟร์ เค สามสิบ เฟรมกันมาหลายปีดีดักและยังไม่ไปอัพเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเหมือนรุ่นเรือธงเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเสียดายมาก แต่ว่าสิ่งที่ทดแทนมาต้องบอกเลยว่าลูกเล่นของงานวิดีโอในส่วนของ vivo เนี่ยมีให้เลือกเยอะมาก Oppo ก็มีให้เลือกเยอะเช่นกัน แต่ถ้าถามว่าเรื่องคุณภาพงานกล้องในส่วนของงานวิดีโอสูสีทั้งคู่ครับ แต่ว่าจะไปโดดเด่นที่ Oppo มากกว่า เพราะว่า Oppo เนี่ยมันมีความน่าสนใจ มีลูกเล่นอะไรต่างๆ และเราก็สามารถปรับเปลี่ยนหลังจากถ่ายเสร็จได้อีกด้วย เอาไปตัดต่อตกแต่งก็ทำได้เช่นกันแบบไม่ต้องลงแอป แต่ลืมบอกไปนะครับว่าตอนนี้ Oppo กำลังจะอัปเดต Generative เอ ไอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่กำลังจะอัปเดตงานกล้องของ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี ให้เข้มกว่าเดิมนะครับ ที่บอกเข้มกว่าเดิมนั่นก็คือมีการเพิ่มการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ มีมิติบทบาทในการถ่ายภาพมากขึ้น สามารถลบวัตถุที่ไม่ชอบออกไปได้ สามารถปรับเปลี่ยนภาพถ่ายอะไรต่างๆให้ดูดีขึ้นด้วยรวมถึงตัว เอ ไอ จะมีบทบาทในการถ่ายภาพแล้วก็สิ่งต่างๆในส่วนของงานวิดีโอให้ออกมาคลีนยิ่งขึ้นกว่าเดิม จะคลีนขนาดไหน ใครที่ซื้อ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี ก่อนอันนี้ไว้ก็เตรียมตัวรออัปเดตได้เลย ส่วนใครจะซื้อในช่วงเวลานี้เตรียมตัวไว้นะครับ เมื่ออัปเดตเมื่อไหร่ เราจะได้สัมผัสโลก เอ ไอ ของ Oppo ที่เขาบอกเลยนะครับว่าแบรนด์อื่นเตรียมตัวไว้เลยนะครับ <laughs> สรุปภาพรวมของงานกล้องทั้งสองรุ่นหลังจากที่เราเปรียบเทียบกันไปในแต่ละส่วนต้องบอกเลยนะครับว่ามีข้อดีข้อด้อยที่แตกต่างกันไป อย่าง Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนสายถ่ายภาพที่อัปเกรดงานกล้องได้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะเซ็นเซอร์เลนส์หลัก Sony Lytia แอล วาย ที หกร้อย ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนมาใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ที่น่าสนใจ ได้ feel ของความเป็นเรือธงตรงที่มีการใส่ลูกเล่นต่างๆเพิ่มเข้ามา มีการปรับ skin tone ที่ถ่ายออกมาดูดีขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญการซูม ยี่สิบ เท่าของรุ่นนี้ โดยมีการสั่น โอ เอส ในตัวถือว่าทำออกมาดีเกินคาดเลยทีเดียว นอกจากนี้ในส่วนของ การถ่ายเลนส์ Telephoto นี่ถือได้ว่าทำออกมาดีเช่นกัน ดีจนเรารู้สึกว่าตัว Reno สิบ ห้าจี เมื่อปีที่แล้วนี่ว่าดีแล้วนะ ตัวนี้ดีขึ้นไปอีกเท่าตัว และเป็นความดีงามที่เรารู้สึกว่าอัปเกรดได้น่าสนใจก็คือสามารถปรับวัดระยะความเบลอฉากหลังได้ อ่า มีให้เลือกเลยนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้าห้า ไปถึง เอฟ สิบหก ซึ่งถือได้ว่าเป็นการปรับการตั้งค่าได้ดีเลยทีเดียว ฟิลเตอร์ที่ใส่มา เอ ไอ Color Portrait Bokeh Flare Portrait ยังมีอยู่นะครับ ไม่หายไปไหนถือว่าทำออกมาดีเกินคาดเลยทีเดียว แม้เซ็นเซอร์หลักจะเป็นตัวใหม่ แต่ได้ feel ของความเป็นเรือธงที่น่าสนใจที่บอกว่าได้ feel ของเป็นเรือธงเพราะว่า rate ราคาแบบนี้ก่อนหน้านี้มีหลายรุ่นทำออกมาดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่สำหรับ Oppo นั้นถือว่าเป็นการแก้เกมที่น่าสนใจ ได้ feel ของความเป็น Realme เก้า Pro Plus เมื่อ สอง ปีที่แล้วอย่างมากเลยสำหรับรุ่นนี้ แต่ว่าในความรู้สึกผมผมว่าตัวใหม่เนี่ยทำได้ดีกว่าตัวเก่า อันนี้ผมยอมรับเลยนะครับ ส่วนงานวิดีโอของ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี เนี่ย แน่นอนครับว่ากล้องหลังเนี่ยให้ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมมาก็จริง แต่กล้องหน้าการอัปเกรดมาเป็น โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลย แม้จะเป็นแบบ Fixed Focus แต่เป็น Fixed Focus ที่ถ่ายวิดีโอหรือแม้กระทั่งถ่ายเซลฟี่ได้ออกมา skin tone คือดีแบบหวานเจี๊ยบหวานตามสไตล์ของ Oppo เลยนะฮะ และที่สำคัญที่สุดคือ แม้จะเป็นงานวิดีโอที่ถ่าย โฟร์ เค ได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง กรอบกันนิดนึงนะ กล้องหน้าถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เฟรมได้ก็จริง แต่ว่า Full เอช ดี ยังที่ สามสิบ เฟรมอยู่ ไม่สามารถดันเป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมเหมือนแบรนด์คู่แข่งเลยนะครับ ก็ลองต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าใน Oppo Reno สิบสอง Series ห้าจี เนี่ย จะสามารถถ่าย Full เอช ดี หกสิบ เฟรมได้ไหม แต่ยังไงซะ กล้องหน้ากับกล้องหลังถ่าย โฟร์ เค นี่คือมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ ในขณะที่ Vivo วี สามสิบ ห้าจี นั้นถือว่ามีอะไรให้เราน่าเล่นมากกับการอัปเกรดงานกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้ง สาม เลนส์ ก็คือหลัง สอง หน้า หนึ่ง หลัง สอง ที่ว่านั้นเป็นเลนส์หลักตัวใหม่ด้วยนะครับ ก็คือ OmniVision โอ วี ห้าสิบ อี และเลนส์ Ultra Wide ที่เปลี่ยนมาใช้ Samsung ISOCELL เจ เอ็น หนึ่ง ถามว่าดีไหม ดีครับ ดีจนพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าอาจจะสู้ไม่เท่าแบรนด์ของ Sony แต่ถ้าในวัดในเรื่องของ skin tone คุณภาพต่างๆนั้น สูสีพอๆกันนะครับ ส่วนเลนส์ Ultra Wide นั้นถือเป็นการทลายข้อจำกัดของคำว่า แปด ล้านพิกเซลที่บ่นกันมาทุก gen เนี่ยให้สมบูรณ์แบบ เพราะนี่คือมาตรฐานของสมาร์ทโฟนยุคใหม่ที่น่าสนใจเลย มี auto focus ใส่มาด้วยนี่ถือว่าทำได้ดีมาก แต่จะติดอยู่ที่งานวิดีโอนะครับที่ถ่ายได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม ถ้า gen ต่อไปอัปเกรดมาเป็น โฟร์ เค สามสิบ เฟรม ซึ่งตอนนี้ vivo เนี่ยเขา confirm มาแล้วนะครับว่าจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ในการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมสำหรับเลนส์ Ultra Wide ด้วย เตรียมตัวไว้ให้ดี ใครที่ซื้อก่อนอันนี้ เมื่อมีการอัปเดตเมื่อไหร่ เราจะได้เจอกับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม แบบเลนส์ Ultra Wide อย่างแน่นอนนะครับ สายวิดีโอเตรียมกรี๊ดได้เลย ส่วนกล้องหน้าก็ไม่ต้องสืบครับ มี Eye Auto Focus ก็สามารถวัดระยะปรับในการถ่ายได้ อยากจะถ่ายเซลฟี่เป็นกลุ่มก็เลือกได้ อยากจะถ่ายเซลฟี่เป็นเป็นเดี่ยวก็ทำได้ หรืออยากจะซูมหน้าตัวเองก็ทำได้เช่นกันนะครับ แม้ว่าผมจะชอบตรงนี้แต่ว่าการซูมเป็น สอง เอ็กซ์ เนี่ยอาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่โดยรวมถือว่าทำออกมาดูดีขึ้นกว่าเดิม ดีกว่า วี ยี่สิบเจ็ด วี ยี่สิบเก้า ก่อนหน้านี้อย่างมากเลย รวมถึงงานวิดีโอ โฟร์ เค เช่นกันนะครับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมก็ทำได้ดีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง แต่ติดอยู่อย่างเดียวก็คือกล้องหลังเนี่ยมันถ่าย โฟร์ เค บวกเปิดกันสั่นได้ แต่กล้องหน้าครับ พอเปิดกันสั่นปุ๊บ จะเหลือเพียงแค่ Full เอช ดี เท่านั้น อันนี้ต้องรอจากทาง vivo อัปเกรดงานอีกทีนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเราจะได้เจอกับงานวิดีโอกล้องหน้าที่ทำได้ดีขึ้นเป็น โฟร์ เค บวกใส่กันสั่นมาด้วยนะฮะ ผมว่าน่าจะ perfect สุดๆแล้ว และการมี Aura Light Portrait เวอร์ชันใหม่เนี่ยจะทำให้การถ่ายภาพสนุกยิ่งขึ้น ไฟดาราที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ถือว่าเป็นไฟแบบวงกลม แต่อันนี้เป็นไฟแบบสี่เหลี่ยม ซึ่งไฟแบบสี่เหลี่ยมเนี่ยหายากนะครับ แต่ทำออกมาถือว่าสมราคาความเป็น vivo จริงๆ แล้วยิ่งแบรนด์อื่นๆที่เปิดมาในเวลาไล่เลี่ยกันรวมไปถึงตัวของ Oppo เองเนี่ยผมว่า vivo ดูจะมีภาษีดีกว่าแบรนด์อื่นๆด้วยซ้ำ ซึ่งจุดนี้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยที่หลายคนอยากจะรอซื้อ vivo วี สามสิบ Series ไม่ว่าจะเป็นรุ่นปกติหรือรุ่น Pro ครับ ส่วนสเปคอื่นๆต้องยอมรับเลยนะครับว่าทั้งคู่ทำได้ดีมากเลยทีเดียว Oppo ก็มีจุดเด่นที่น่าสนใจ vivo ก็มีจุดเด่นที่น่าสนใจ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ เอ ไอ ต้องยอมรับว่า Oppo ดูจะมีภาษีดีกว่า เพราะว่าก็มีการปรับในเรื่องของการใส่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา มีใส่ Link Boost ในการช่วยให้รักษาระดับสัญญาณในการใช้งานแม้อยู่ในที่อับก็ยังทำได้ หรือแม้กระทั่งการมี Generative เอ ไอ ที่มาช่วยเติมเต็มให้การถ่ายภาพดูดียิ่งขึ้น นี่คือสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ Oppo Reno สิบเอ็ด Series ห้า จี นั้นยกระดับงานกล้องที่ดีขึ้นไปอีกแบบนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมจากเจ็ดก่อนๆอย่างมาก รวมถึงยังจะส่งต่อไปยัง Oppo Reno สิบสอง Series ห้า จี ในช่วงกลางปีนี้ที่กำลังจะเปิดตัวนี้ว่าจะมีอะไรให้เราตื่นเต้นกันหรือเปล่าเนี่ยต้องติดตามกัน ในขณะที่ vivo แม้จะปรับปรุงบางอย่างเล็กน้อยเท่านั้น แต่ในความรู้สึกผมผมว่าน่าซื้อน่าใช้เหมือนเดิมนะครับ แค่ตัดอย่างเดียวที่เรารู้สึกว่าน่าเสียดายก็คือตัด micro เอส ดี card ออกทำไมครับ Oppo อ่ะเขาใส่ micro เอส ดี card เพิ่มมาถึงสองเทราไบต์ในขณะที่ vivo เฮ้ย ไม่รู้ตัดออกทำไมนะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้ความจุเยอะๆ ใช้นานๆไปเนี่ย เพิ่มเงินอีกสักเล็กน้อย แล้วไปซื้อตัว ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์น่าจะคุ้มกว่า เพราะว่าตัว ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์เนี่ย ราคา starter จะอยู่ที่ประมาณหมื่นปลายๆถึงเกือบเกือบสองหมื่น ก็คือ สองหมื่น บาทมีทอนบาทเดียวเอง เอาเป็นว่าใครชอบสไตล์ไหนลองไปดูกันได้นะครับสำหรับทั้งสองรุ่นอย่าง Oppo Reno สิบเอ็ด ห้า จี ที่เปิดมาในราคา หนึ่งห หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ กับรุ่นความจุ RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก ที่สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงถึงสองเทราไบต์และ vivo วี สามสิบ ห้าจี ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับรุ่น RAM สิบสอง กิก แล้วก็ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ทั้ง สอง รุ่นใครซื้อตรงนี้มีของแถมโดยเฉพาะ vivo ของแถมจี๊ดจ๊าดมาก ซื้อแล้วคุณจะได้ Premium Set ที่มีเคสใส่มาเพิ่มอีก สอง ชิ้น ปกติให้มาชิ้นเดียวก็คุ้มแล้ว อันนี้ให้มาอีก สอง ชิ้น รวมอีก หนึ่ง ชิ้นเป็น สาม ชิ้นนี่คือสุดๆแล้วนะครับ รวมถึงยังมีในเรื่องของประกันหน้าจอแตกประกันตัวเครื่องที่สามารถเพิ่มให้อีก หนึ่ง ปีเป็น สอง ปีเลยทีเดียว ใครสนใจก็ไปหาสั่งซื้อกันได้ผ่านช่องทางออนไลน์หรือทางออฟไลน์ตามร้านค้าต่างๆ ทั่วทั้งประเทศครับ